สวัสดีค่ะแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บฝรั่งค่ะฝรั่งบ้านแม่ตุ๊กไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะฝรั่งบ้านแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้จะเก็บไปส่งคุณแม่คุณแม่คุณแม่หน้าโรงเรียนนะคะ ก็นี่ค่ะดกไม้นะคะ เป็นฝรั่งกิมจูเราไปเก็บไปดูผลกันเลยค่ะนะคะ ดูลูกนี้ก่อนเลยค่ะ ลูกนี้เป็นไงนะ โอ้ยังอะ ขออนุญาตเปิดดูนะคะ โลละ35 บาทค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเอาไปขายใช่ไหมคะ ขอชิมแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตชิมก่อน เราได้มาละ อันนี้ปลอดสารค่ะ หวานอ่ะ ไปตัดกัน นี่เหลือก่อน เราจะเอาลูกใหญ่ๆ ลูกนี้ ใหญ่ไหม ถุงมันขาดไปบางลูกนะ ผิวสวยมากเลยค่ะ ถุงอันนี้ถุงเก่านะเราก็จะดึงออกไป นี่ยัง ไปดูลูกข้างบนกันนะคะ ว่าจะมียังนะคะทางนี้ก็ได้แล้วนะคะนี่เนี่ย นี่ตัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ ถุงเราก็สามารถเอาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็คือไปห่อต่อได้ค่ะ แกะดูนะคะว่าเขียวไหมลูกนี้ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ลูกที่สองนะคะ ไปกันเลย นี่ได้ยัง นี่ก็มีนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะ แกะดูนะคะ ว้าวได้แล้ว ตัดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเพียแป้งอีกบ้างเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้เป็นฝรั่งปลอดสารนะคะ เรา ไม่ได้ฉีดสารเคมีเลยค่ะนะคะ เราก็จะตัด ส่วนมากลูกเขาแก่แล้วนะคะ เขาเอา3 โลนะคะ นี่ตัดมาเป็นพวงเลยค่ะ <gasps> ถุงขาด เดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะคะ ถุงขาดนี่ค่ะนะคะ ลูกนี้เป็นไง การตัดฝรั่งแม่ตุ๊กก็ตัดถือตัดแต่งไปเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดทิ้งไปเลยแล้วตัดแต่งไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่แตกพุ่มใหม่นะคะ มาดูค่ะพวงนี้จะเป็นไงนะคะแก่ยัง ผิวยังไม่ได้นะคะ รออีกแป๊บหนึ่ง ประมาณ4 วัน เราใช้แก่เต็มที่นะคะ นี่ค่ะ เราจะมัดไว้ มัดดีๆนะคะพ่อเพื่อนค่ะถ้าไม่ได้ห่อนี่แมลงวันทองเยอะค่ะ ช่วงนี้นะคะอันนี้ลูกนี้แก่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตัดเลยค่ะ นี่ ตัดแต่งไปเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ผลขาวๆเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ เห็นกันค่ะ ลูกนี้ไม่ต้องเปิดตะกี้เหรอคะ ลูกนี้นะคะเพื่อนๆมาดูลูกนี้กันเห็นไหมคะ ลูกนี้เป็นไงเนาะ ไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ เพราะว่า มันใส่ถุง2 ถุงเลยค่ะ มาเปิดดูกันนะคะ โอ้เน่าค่ะเพื่อนๆ อ่อนแล้วค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ เสียดายมากเห็นไหมคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เสียดาย เสียดายมากเลยค่ะนี่ค่ะเน่าไปแล้วลูกเบลเลอร์เลยค่ะ ทิ้งค่ะ นะคะ โอ้เน่าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ลูกนี้ก็เน่า เพราะว่า เนี่ยค่ะสุกไปละเน่าไปละเราดูไม่ทัน เสียดายมากทิ้งไป เป็นไรเนาะ ลูกนี้ไม่รู้ว่าเก็บไปแล้วนะแกะไปแล้วนะ แกะไปแล้วไปดูฝั่งนู้นนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ว้าว ลูกสวยมากเลยค่ะ ตัดค่ะ นี่เราตัดแต่งไปเลยนะคะ เพราะว่ามันใกล้ต้นทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ ได้ไปแล้วค่ะ ส่วนพวงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ เยอะมาก หนามากนะคะ นี่พวง โอ้โห ดกมากเลยค่ะ มาดูลูกนี้กัน ลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะ นี่ ผิว แต่ว่ามันก็กินได้นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดกัน จะไปล้างทำความสะอาดอีกรอบ แล้วก็จะส่งลูกค้านะคะ อันนี้เป็นฝรั่งแบบปลอดสารนะคะ มันก็จะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะดูลูกนี้กันค่ะ ลูกนี้มีหลายลูกมากเลยค่ะ นะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ มืดนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ด้านใน นะคะ มาดูลูกข้างล่าง ฝรั่งเห็นไหมคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยนี่ พวงนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะพวงนี้กัน ได้สองลูกเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ ถุงมันขาดนะ ถุงสีขาวมันขาด เราก็ เอาไม่ได้ เราก็ดูลูกนี้พวงนี้ต่อไปเลยค่ะ พวงด้านล่างนี่นะคะ ซึ่งมันดกมากค่ะ เราก็เลย ลองเอาไว้เยอะด้วยค่ะ มันติดดกๆอย่างนี้ เราลองเอาไว้เยอะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันได้น้ำได้ปุ๋ยดีๆ มันก็ได้ดีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เสียก็คือกิ่งมันหักนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พวงนี้ทั้งหมด3ลูกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ก็จะมีมดด้วยนะคะ มด นะคะ นี่ อันนี้เป็นพวงเลยเห็นไหมคะ เป็นพวงเลย เดี๋ยวเราจะดูข้างใน กิ่งไม่หักนะคะ แต่เราก็จะเปิดดูเพื่อ จะได้รู้ว่าเขาแก่ไหม สวัสดีค่ะ มาดูค่ะ สองลูกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีสัน นี่ก็น่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราเปิดลุ้นกันเลยค่ะ ได้ไหม ได้ค่ะ ไปกันค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แม่ตุ๊กขอแกะ ตรงนี้ก่อน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ฝั่งนี้ก็เอาไว้ก่อนนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เรามามองลูกด้านบนนะคะลูกด้านบนลูกนี้เป็นไง ดูแล้วเปิดดูได้ค่ะ ได้ไหมได้นะคะแต่ก็ยังติดเขียวนิดนึงเดี๋ยวเราเอาไว้ค่ะ เอาไว้รอบหน้านะ ไม่ต้องใช้ถุงนะคะเพื่อนๆถุงที่มันเป็นสีขาวเป็นการกรองแสงค่ะแต่ว่าความถุงไม่ค่อยดีนะคะ จะ กรอบง่ายถ้าใช้เพราะว่ามันถูกแดดนะคะ ไม่เหนียว ถุงไม่เหนียวเลยแย่มากเลยค่ะ คุณภาพไม่ค่อยดีนะคะ โอ้ สู สงสัยไม่อยากให้โดนตัดโอเคตัดก็ตัดนะคะไม่ต้องเอาไว้เป็นไงก็เปิดแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเอาตะกร้าไหมก็ เราจะเก็บทั้งหมด3 กิโลก่อนเนาะ มันได้กินเกือบทุกวันนะคะถ้าไม่ต้องกินนะ แล้วการกินฝรั่งนี้ดีมากเพื่อนๆระบบขับถ่ายดีมากเลยค่ะ นะ ระบบขับถ่ายดีมากเลย นะคะนี่ค่ะ นี่เก็บออกมาขาวจั๊วะ ระบบขับถ่ายก็จะดีนะคะ ด้านบนเป็นไง ด้านบนนี้นะคะ อุ้ยกิ่งหักเดี๋ยวขออนุญาตตัดกิ่งหักก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะกิ่งหักค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูตรงนี้มันหักมาแล้ว น่าจะไม่นานค่ะแล้วลูกข้างในเป็นไงจริงๆแล้วเขาลิลงมามันจะไม่หักหมดนะคะถ้าไม่หักหมดมันก็พอที่จะ เลี้ยงลูกต่อได้ลูกแก่แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่สองลูกเลยนะคะ ถุงก็คุณภาพไม่ค่อยดีเอามาดูลูกนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กเปิดออกมา แทนเป็นไงคะ ว้าวลูกเบลเลอร์เลยค่ะตัดลงนะคะ นี่ว้าวมากเลยค่ะเห็นไหมคะว้าวว้าว ได้แล้วค่ะ ดูข้างในนะคะ เพื่อนๆมาดูถุงสิคะถุง แล้วดูนี่ดูถุงนี้ดูถุงนี้นะคะแม่ตุ๊กจะเอาลงมาเปล่าเอาลงนะคะเพื่อนๆเพราะมันลูกใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อน หันดูก่อน โอ้ นาง อวบมาก อนุญาตดูก่อนว่า อยู่ตรงไหนนะ แบ่งไปเลยค่ะ นี่สองลูกนี้มาดูนะคะเพื่อนๆเอาลูกเล็กก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาลูกเล็กให้ดูก่อน ว่าลูกเล็กมันโอเคไหม ลูกเล็กก็โอเคนะ ถึงจะเล็กแต่ว่า นี่เดี๋ยวเราไปลองทานที่บ้านกันลูกเล็กๆก็ปุบแต่กันไหน แต่ลูกใหญ่นี่มันสุดยอดจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กอนุญาตดึงถุงออกมานะ นี่ โอ้โห3 ลูกแม่ตุ๊กลองห่อทั้งหมด3 ลูกดูนะ แกะดูก่อนนะ แกะดูก่อนนะ ว่า3 ลูกในพวงนี้มันจะใหญ่ไหม อย่างนี้ พวงเขา สุดยอดจริงๆเลยค่ะนะคะแม่ตุ๊กลองเอาไว้ว่าถ้าเราเอาไว้3 ลูกเนี่ยมันจะ มีลูกให้เราไหมมันจะลูกโตไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เราเจอกิ่งหนึ่งที่มัน ลิลงมาเราไม่รู้ว่าเขาแก่ยังแต่ว่าเราก็จะตัดเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ อึ๊บ นี่ มาดูกันค่ะว่าเขาแก่ยัง อุ้ยแก่แล้วเห็นไหมคะกินได้ค่ะ เราจะไปประมาณ4 โลให้เหลือกิน นะคะ เพื่อนๆมาดูข้างในนะคะ ไม่ต้องให้ดูเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เห็นไหม แม่ตุ๊กจะตัดนะคะตัดตรงยอดนี้ออกก่อนเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ดกมากเลยค่ะเป็นพวงเลยค่ะนะคะแม่ตุ๊กจะแกะถุงออกก่อนนะคะ โอ้โหต้นนี้อ่ะ เยอะมากเลยค่ะเก็บยังไม่หมดนะคะเนี่ย นี่ให้ดูก่อน ว้าวมากเลยค่ะ มีกี่ลูกเนี่ย3 ลูกก็ลองเอาไว้3 ลูกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองตัดไปดูนะคะ ว่าเขาแก่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ต้องว่าเขาแก่แล้วค่ะ นี่ มีเพียด้วย เห็นไหมคะ มีเพียด้วย โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลอดสารดีนะคะ ไปต่อเลยค่ะ อีกประมาณ 5-4 ลูกเราก็จะหยุดแล้วนะคะ ลูกนี้ก็ได้แล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ลูกนี้ นะคะ ลูกนี้ แต่ว่าเราจะมาเอาลูกนี้กัน มาดูนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง อันนี้แม่ตุ๊กขออนุญาตตัดใบออกนิดนึง อันนี้ ให้ได้เห็นได้เลย เฮ้ย เป็นไงเนี่ย แก่ยังวะ ยังเลย ลูกนี้ยังนะคะ เราก็จะมัดไว้เหมือนเดิม ถ้าไม่มัดนี่ไม่ได้กินนะคะ แมลงวันทองเยอะมากนะคะ มัดไว้นะคะ มัดให้แน่นกว่านี้นิดนึงนะคะ ถ่วงไว้ข้างบนเลยค่ะ ถ้าเรามัดแต่ผลของเขามันก็จะทำให้กิ่งลิขาดได้นะคะ เรามาดูลูกนี้กันเพื่อนๆแม่ตุ๊กเอาวางไว้ในอีกกิ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันน่าจะหนักนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขออนุญาตตัดนะ เดี๋ยวก่อนที่จะตัดเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดก่อน เปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เปิดก่อนนะคะ เปิดกันเลย ว้าว อุ้ย3 ลูกค่ะ3 ลูก เห็นไหมคะ3 ลูกค่ะ มันได้ผลนะคะ ว้าวมากเลยค่ะ วันนี้ขอตัดกิ่งทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่า นี่ อย่างนี้ค่ะ ว้าวมากเลย เดี๋ยวตรงนี้เราก็ทิ้งไป เดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยอ่ะ ว้าวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าวมาก เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดนะคะ ให้ลูกค้าค่ะ สุดยอด สุดยอด นี่ ดีมากเลยค่ะ น่าจะครบแล้วค่ะ4 กิโล เดี๋ยวขอแม่ตุ๊กเอาไปฝากแม่สัก3 ลูก4 ลูกแล้วกัน นะคะ นี่ลูกนี้ โอ้โหยังใหญ่เลยครับเพื่อนๆ นี่ อุ้ย แกะดูก่อนนะคะ โอ้ย ผิวสวยมากเลย ถุงก็ขาดอีกนะคะ โอ้ย โอ้ย มาดูตรงนี้อีกนิดนึง โอ้ย ตรงนี้มันหักแล้วว่ะ มันหักลงมา เดี๋ยวไปแกะดูที่บ้านเอา แล้วกัน เพื่อนๆมาดูค่ะ อีกประมาณนี้นะ เดี๋ยวกะขึ้นกล้องไปดูนิดนึง เห็นไหมคะ นี่ นี่ก็ได้ไหม ยังไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเพิ่งแกะไปเมื่อกี้ ไปดูตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ตัดใบออกนิดนึง เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย เป็นพวงเนี่ยค่ะ อันนี้มีกี่ยอดนะ ไม่ต้องจะบอกว่า มันสุดยอดมากเลยค่ะ มันสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตแกะให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน แกะเลยนะคะ 2 ถุงนี้ขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะคะ พวงนี้นะคะ นี่ไม่ต้องเอากระดาษห่อด้วยนะมันจะติดกระดาษเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ว้าวมากเลยค่ะ อีกนะคะเพื่อนๆมีอีกนะไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มาดูข้างล่างด้วยค่ะ ว่าผลของเขาจะเป็นยังไง อันนี้มันติดกระดาษละลายค่ะเห็นไหมคะ แล้วมีอีกค่ะ ฝั่งข้างหลังนี่อีกลูกนึงนะคะ นี่ค่ะ พวงนี้มีทั้งหมดกี่ลูกแม่ตุ๊กให้นับเลย เพื่อนๆ พวงนี้ก็เกือบโลแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะฝรั่งแม่ตุ๊กเดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตตัดเลยค่ะ ขออนุญาตตัดตรงนี้แล้วกันเป็นการแต่งเขาไปด้วยเลย สุดยอด มันสุดยอดจริงๆ สุดยอดเดี๋ยวเราจะไปทำการล้างนะคะทำความสะอาดก็จะมีเศษไอ้ นี่ค่ะ แต่ก็ล้างออกค่ะเห็นไหมคะ ว้าวมากเลยค่ะกี่ลูก1 2 3 4 5 5ลูกพวงนี้5ลูกทดลองนะคะทดลองไว้เยอะๆมันจะเป็นยังไงนี่ค่ะ น้ำพอปุ๋ยพอเป็นอย่างนี้ค่ะ สุดยอดจริงเลยค่ะ ไปกันเลยเพื่อนๆ ได้มาเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะไปล้างทำความสะอาดส่งลูกค้ากันไปกันค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ